บัตรครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับสวัสดี
ครับสวัสดี
อา
ช่างบันครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับผม
ป๊าด
มาแสดงความดีใจกับสร้างบัน
อืม
อา
อืมแตกสามตัว
อา
แขนเป็นแขน
อา
แขนเป็นแขนคักเป็นคัก
เลขสามคู่เท่านั้นเนาะ
เออ
สามหางวะ
เขาว่ามันออกแล้ว
เออ เออ
ครับมันว่ามันออกแล้ว
เออ
เลขเลขออกแล้วว่าซั่น
เออ
อืม
เลขออกแล้วมันออกตัวใดเนาะว่าซั่นคือพากัน
อืม
กินเลี้ยง
ครับ
กินเบียร์กัน
เออ
เลขออก445เพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ
เออ
อืม
้
บัดบัดที่นี้ผู้อยู่ข้างหลังมันว่า งวดสิมานี่มันสิออก448
โอ
นี่ล่ะ พี่น้องนี่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะ
้
นี่ล่ะ
ครับ
โอ้
แต่
เอาครับ
อืม
ว่าอันที่ว่าออกแล้วหั่นก็เข้าใจว่ามันงวดก่อนนั่นเนาะ
ผม
เออ
อา เอา
ในความฝันนะ
ครับผมเอาสวัสดีครับผม
เออ
สวัสดีสร้างบันครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเขาเอาบังชุดไทยมาออกเลยก่อนหมู่เลย
อืม เออ เออ
สี่สี่ห้าเนาะ
เออ
เออ
เอาเป็นจัง้ไดบาทนี่หลังปีใหม่มา
โอ แม่นแต่คัก
เออ
อืมแห่งว่าโชคหมาน
เออ เออ
FC ได้น้ำห่วย
หึ
บ่มันหลายอยู่บ่อือ
ที่ เอาอย่าลืมเพิ่นเด้อ
อืม อย่าลืมเพิ่นเด้อครับ
อย่าลืม
เอออย่าลืม
FC ครับอย่าลืมสร้าง
แม่น
เด้อ
อย่าลืมองค์ปู่องค์ย่าทั้งหลาย
บันเด้อ อ่าผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
เออ
วันนี้เขาถามมาว่า
อืม
เออ
สมมติว่าเขาอยากมาจุดธูปมาไหว้ปู่เนี่ยมาไหว้ย่าเนี่ยอยู่เนี่ย
สิได้
ได้บ่สร้างบัน
สิอนุญาตบ่
อนุญาตบ่
ได้ครับได้ได้
โอ
โอ้อนุญาต
้
อืม
อยู่
อืม
บ่ได้มารบกวนแม่นบ่
อันนี้เนี่ย ครับบ่ครับบ่
อืม
โอ้เขาเจ้าอยาก
อา
แล้วแต่ผู้ใดสิศรัทธานะ
มาพึ่ง
ครับผม
พึ่งพึ่งบารมี
แนวศรัทธาไผครับ
อืม
ศรัทธามัน
เพิ่นว่าจั่งใดก่อน ที่ไปหาไปเห็นที่แรกน่ะ
เออ
ไปเอ่อโอ้ฝันบ่
อ่า ไป เออไปไปหยังก็ค่อยไปได้เห็น
ครับ
โอ้ย
อ่า
เพิ่นค่อยได้
เข้าไปในเมือง ผมไปซื้อของในเมืองว่าซั่น
อ่า
อืม
อ่า
ในความฝันเนาะ
ครับผม
อืม
ฝันเข้าไปในเมืองบัดนี้ออกมาเส้นนั้นเส้นวันโนนยางนั่น
อ๋อ
ที่กายวัดก็เลยว่าโอ้ยแวะเข้าไปกราบหลวงปู่ทองอยู่วัดบ้านยางก่อนนี่ก็นะว่าซั่น
โอ้วัดอันนี้มีอีหลีบ่
อ๋อ
มีครับมี
ในฝันก็ไปฝันพ้อพอดี
แต่ว่าเข้าไปเข้าไปในวัดอยู่ห่างหันมันบ่เป็นวัดเด้มันเป็นหมู่บ้าน
ติหึบังบดบ่หือ
ครับ
โอ้ บาดนี้ อืม
ตอนเลี้ยวเข้าวัดหันเข้าวัดหั่นล่ะ
เออ
เป็น เป็นทางเข้าวัดอยู่
เขา ค้างเข้าวัดเป็นโบสถ์นั่นล่ะ
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าเข้าไปแล้วมันเป็นหมู่บ้าน คือกลางหมู่บ้านเขาเจ้าเนี่ย
อ้าว โอ้
ก็เห็นเขาเจ้านั่งกินเบียร์อยู่
ว้ายมันภูมิบ่เหรอ
อืม อืม
ก็เลยถามเพิ่นอ๋อสลองอิหยังกันแล้วคนรู้จักกันเนาะแต่คนรู้จักกัน
อืม อืม
สลองอิหยังกันคือพากันได้ได้เบียร์ได้เหล้ามากินว่าซั่นโอ้ยถูกเลขตัวลุงว่าซั่นเขาว่า
อืม อืม
แมวขึ้นรถไปถ่ายอาจารย์แลเธอไม่กล้องแล้วคุณน่ะเร็วๆอาจารย์แลอาจารย์แลบ่มีอาจารย์
อืมอืม
ถูกเลข
ต่อไปต่อ
เออ
เอาเลขมันออกตัวไหนคือพากันถือ
อา
เออ
ถามเขาเจ้า เลขออกสี่สี่ห้าลงว่าซั่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
แมวขึ้นรถเอากล้องไปถ่ายนี่ทางพุ่น
445
เออ
ครับ
แมวขึ้นรถเอากล้องไปถ่ายเอาผู้เดียวพุ่นเร็วๆ
อัน ช่างบันแว่เข้าไปถามเพิ่น
เออ
ครับ
เห็นเขาเจ้าแตกจนๆอยู่
เออ
ครับ
นี่ ตัวนี้มันบอก
เออ
เขาเจ้ากินเลี้ยงฉลอง
เออ
ครับเพิ่นกินเลี้ยงกันอยู่บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าอั่นเลขออก
อา
มันมันบ่ไปใส่ดอก
ไอ้พากันถึก โอ้พากันเฮ็ดอิหยังกันกินเลี้ยงตอนนั้นถึกเลข
เออ
ครับผม
ตัวนั้น
อืม
เออ
เลขออกตัวใดคือพากันถึกเลขออก445ว่าซั่น
อ๋อ
วันนี้อั่นผู้อยู่ทางหลังหั่นเพิ่นว่าอั่นเป็นผู้หญิงคือกัน
เออ
อืม
อ่า
เพิ่นว่าอั่นงวดสิมานี่มันสิออก448
โอ
อืม้ นี่แหละพี่น้อง
สี่สี่แปดพี่น้อง
อืม
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดพี่น้อง
สี่สิบแปดพี่น้อง
เอา
สี่สี่แปดพี่น้องออกไปไม่ได้อาจารย์เลยจะออกไป
สี่สิบแปด
เห็นมั้
เออ
สี่แปด
เออ
ฮึ
สี่สิบแปดแมวขึ้นรถ
แมวขึ้นรถแมวขึ้นรถ โอ้ เห็นได้สิท่านบันลงก่อนเร็ว
อู้
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอ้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 ยไปก่อนเลยบาดนี้
หัน
สี่สี่แปด
เออ
ครับ
แมวไปขึ้นรถให้เห็นเลย
โตมันออกแล้ว คือเขาจะว่าสี่สี่ห้า
อืม
ครับเลขมันออกแล้วสี่สี่เลขมันออกแล้ว445 ข้างถึงนะว่าซั่น
ครับผมบาดนี้
อืม
บัดนี้งวดสิมานี่มันสิออก448เพิ่นว่าจั่งซี้
งวดงวดที่จะถึงนี้
อ๋อ เออ
ครับ
ในความฝัน
สี่สี่แปด
ในความฝัน เพิ่นเว้าจังซั่นแต่
อืม
ครับผม
เราก็บ่รู้ว่างวดใดงวดใดเนาะ
เออ
อ่า
แต่ว่าบัดนี้อั่นตัวตัว445นี่เพิ่นว่ามันออกออกงวดงวดนี้ออก
อืม
ครับผม
อืม
445งวดสิมาออก4มันสิออก448เพิ่นว่าจั่งซี้
สี่สี่แปด
ก็แสดงว่าเพิ่นบอกล่วงหน้าได้ตัวนี่
เอา
ก็อาจจะเป็นไปได้คือกันครับ
ผู้หญิงบอกว่าติ
ผู้หญิงครับ
สี่สี่แปดปะเนี่ยอัน
อืม
คือว่าอหย่างก็
ก็มีแต่ผู้หญิง
อ๋อ มีแต่ผู้หญิง
โอ้
เพิ่นนั่งกินกันอยู่หั้น
นางสัตว์มีแต่ผู้หญิง
อืม
ครับ แต่ว่าหั้นก็ก็คนรู้จักหั้นล่ะคนเคยรู้จักกันล่ะ
เอออืม
โอ้แต่พ่อ
แต่ว่าบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนั้นดอก
อืม
แต่พ่อ
แต่ว่าเพิ่นไปพ้อเพิ่นอยู่หั้น
สี่ทั้งสองตัวด้วย
อืม เออ
อืม
มีแต่ผู้หญิง
แต่ว่าอั่นผู้เราเว้าหั้นเลาอั่นถือกระดาษอยู่
เออเออนี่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 แหละพี่น้อง
ครับผม
เราก็ถือกระดาษอยู่เราก็เขียนใส่มือไว้
อืม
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 โอ้เขียนใส่กระดาษนี่ล่ะ
เออ
ครับ
อืม
แต่ว่าอั่นทอฝ่ามือนี่ล่ะกระดาษนะ
อืม
อืม
ปากหั้นว่า448อยู่แต่ว่าเลขเนี่ยเหลียวเบิ่งมันเป็น450
อืม โอ
สี่ห้าศูนย์พี่น้อง
้ อืม
โอ้ปากว่าจังหนึ่งแต่ว่ากระดาษอ่าพี่เห็นเป็นตัวหนึ่ง
ครับ ก็จับให้เบิ่งซิล่ะเนี่ยเนี่ยเลขมันสิออกงวดหน้ามันสิออกตัวนี้ล่ะ448ว่าซั่น
โอ
เออ
โอ้
้
แต่ว่ามันบ่แม่นเลข448ที่ถือไว้น่ะ
เออ
เออ
มันเป็นเลข450
โอ
โอ้้หรือว่าเป็นไห้ทีเดียวสามหมวดนะ
หึ
จั่งว่าแหล้ว
ก็บ่จักคือกัน
โมแน่ได้พูดอยู่นี่
อืม
โอ้เพิ่น
อืม
เพราะว่างวด
ให้ล่วงหน้าไว้เลย
งวดต่อไปมันจะออกสี่สี่แปด
อืม
กับสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
วงตัว448ได้บ่นี่
ผู้ใดอาจารย์แลเขียนไอ้ไหม
นี่เด็
เออ ฮะเขียนใหม่เลยบ่
อันนี้คืออันนี้ อันนี้คืออันเก่าด้วยพี่น้อง
เนี่ย
เออ
เด้อนี่
อันเก่าเอากัน
อันเก่าเออ
อัน
เอาเก่า
อันนี้อันเดียว
เก่า
ลงมาก่อน
เออ
เอามาออกมาพ่อสบาย
อันซี่ซี่หาออกไปแล้ว
เออ
เออ
เอาวันนี้อันไม่
อืม
เอาตัวนี้ทำไมอันนี้
ไม่ว่ามันบ่ออกตรงเนาะมันออกสี่
เออ
เออ
ออกตัวกลับ
มันก็ซื้อไปซื้อมากลับไปกลับมาหั้นล่ะ
เอาตัวนี้มากัน นี่นี่
อืม
โอ้ยบอ
นี่งวดต่อ
เอาเด้อพี่น้องเด
อกตรง
ไปพี่น้อง
เออ
กับซ้ำนี่ก็พอ้แห้งแล้วเด้อพี่
อ
มา
น้องเกี่ยวตรงซ้ำได้อีกเนาะอ่า
เออ ตรงคักตรงแน่ปานนี้ล่ะเนาะ อืม เอา
บุเราจะได้เครื่องงวดแปดหาน่ะแล้วว่ะ
กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตรงๆเจ้ออกล่างพร้อม
โอ้แขนเป็นแขนพี่น้อง คู่เดียวแขนแขนเอาแปดหา
โอ้ยคันป่านนี้บ่แข็งก็สิว่าได้อีกแล้วเนาะ
โอ้ อ่าก็คืออ่า
เออ
แปดห้าก็ตีตีเป็นแปดห้าแปดห้าแล้วก็ศูนย์เนาะเพราะ
เพื่อได้
อืม
ว่าเราตีเอา
เออ
อ่า
มันก็
อืม
ตีบ่ถูกแม่นบ่
หางเดียวขอรอ
เออ
อ่า
อืมแต่ว่า
ตายตายนอนเฮียงก็ผ่า
เจ้
โอ้เพิ่นก็ตีถึกเพิ่นก็ตีแม่นคักแท้โอ้
บ่มันเป็นนำความฝันดอกเพราะว่าคันฝันเห็นพระนี่เลขสิมีแปดโลด
ติ
อืม
เออ
โอ
เพราะว่าเคยฝัน้เห็นหลายงวดอยู่
เอาอันนี้สิเก็บไว้เป็นหลักฐานเด้อ
เออ
อืมเพราะว่างวดที่แล้วมาเป็นจังซั่นจังซี่เนาะ
อื
นี่
ม
อืม
เออ
งวดต่อไปพี่น้อง
งวดต่อไป
แต่ว่าก็ต้องมารอฝันอีกเท่านึงคือ
อันนี้
อืม
กัน พี่น้องไปตองวดไปก่อน
แล้วรอ
อืม
ครับ
อืม
ที่สำคัญนั่นคือเพิ่นว่างวดต่อไปมันสิออก
เพราะว่า
448
ครับเพิ่นว่าจั่ง
โอ
อืม
ซั้นแต่ว่าเหลียวเบิ่งอยู่ในมือนั่นเขียนตัวนี้
้
ครับผม
อืมเป็น 445
สี่ห้า
ครับมันเป็น
โอ้
ศูนย์
450 นี่
450
แต่ว่าปากเว้าหั่นว่า448
เออคือเพิ่นสิบังแบบใดน้อพี่น้องเอ้ย
อืมเข้าใจแล้ว
อืม
แต่ว่าในกระดาษเขียนไว้หั่นเป็นตัวนี้
อา
สี่ห้าศูนย์
เขียนจังซี่ล่ะ
เออ
450ซี่ล่ะแต่ว่า
เออ
แนวยกให้เบิ่งกันว่า เนี่ยงวดสิมาเนี่ยมันสิออกตัวนี้
เออ
เออ
448เพิ่นว่าจังซี้
อืมอืม
อืม
อืม
ไม่แน่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่ามันออกแล้ว มันก็ยังออกอีหลี
เออ
เออ
เอ่อ445มันออก544
แมน
เออ
มันยังออกอีหลี
อืม
อันนี้งวดต่อไปงวดหน้านี่มันสิออกตัวนี้เพิ่นบอกจั่งซี้
เออ
แมนแต่ว่าในมือสี่ห้าศูนย์
อา
เออ
อือฮึ
บนเนี่ยพี่น้องหรือคุณจะบัง แต่ว่าให้อยู่
อืม
อืม
ในนี่แหละ
ครับ
อืม
ฮ้วยมักแต่ว่างวดต่อไปมันสิออก448นี่แหล้ว
โอ้ เออ
นั่น
อืม
มักแรง
ล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
อ้าว
เออก็ว่า
ตรงตรงกันกับแมวเด้อค่ะเด้อ
อืม
ตรงกันกับแมวขึ้นรถเด้อเมื่อกี้นี่
แมวเพิ่นว่าหั้นพี่น้อง
แมวแมวเพิ่น
แมวตัวนี้
เออ
เออตัวเมื่อกี้นี้น่ะ
ขึ้น งุงุ
แมวแมวตัวนี้เสียสมดินค่าได้เงินแสนน้ำมันเลยเด้
ติ
ติ
ขึ้นรถเสียสมดินรอบก่อน
อืม
โอ
ง้ายขึ้นฮอดหลังคา
้ เออ
แม่น
ลงหม้องเก่าอีก
ลงของเขา
ขึ้นไปบีบ
ขึ้นหม้องเก่าลงหม้องเก่าอีก
ขึ้นไปบีบแต่เนาะ
เออ
เออ
ว่านั่นเนาะมันออกเลขรถเราเนาะ
แมวไปบีบแตร
ครับ
แมน
โอ
เพิ่นเพิ่นเปิดสวิตช์ไว้บ่
้
เออ
แมนบักนี่บักนั่นแหละเฮ็ดว่าเรา
ฮ้วยบ่ลืมเปิดประตูไว้ให้มันเนาะ
แล้วจนเสือหาอาหารถุงไงเนาะให้
มันเป็นรถไถนะ
เออ
มัน
โอ
เป็นรถไถ้ร
เออ
ถไถไง
ว่าหั้นแมวเพิ่นไปขึ้นรถพ่อไหวพี่น้อง
มีแมวตัวนั้นล่ะที่
เออ
อืม
ลงท้ายด้วยแปด
48 84
แปดสี่คือกัน
เออ
อ่า
นี่ เห็นบ่น่ะ
นี่ เออ
เห็นบ่
ตัวเดียวกันเลย
8448 ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลย
แมวมีตั้งหลายตัวบ่ไป
เออ
บ่บักนี่เราไปบีบแต่เพิ่นเหมือนน่ะเพิ่นถือ
โอ
เออ
จนได้เป็นแส้นน่ะ
โอ
ป๊าด
้
โอ
มันไปไสล่ะ มั้นขึ้นอีกบ่ล่ะ
ขึ้นเท่าเดียว นี่เดี๋ยวมันมา
นี่ นี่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 
มันลงมาน่ะ
นี่
โอ
โอ้ พี่น้อ้งเอ้ย
มานี่บักหลามาให้โชคมานี่
มันตรงกันได้เด้พี่น้องกับความฝันเพิ่นน่ะ
อืม ครับ
อืม
เดี๋ยวบ่แน่บ่นอนเด้อเพื่อว่าอ่าเพิ่นอาจจะไปย้ำให้ก็ได้เด้นี่
อืม ครับผม
รถหลายๆคันเห็นบ่เพิ่นเลือก
เออ รถหลายคันบ่ขึ้น
เพิ่นเลือกขึ้นท้ายอ่า4อ่า8 4
เออ
นี่นี่
ไปขึ้นคันอยู่ท้าย
เอาเอามา
เออ
มันว่าซั่นต่างหากบัดนี้
เซาดู
นี่แมวตัวนี้พี่น้อง
เอามาเซาดูอัน
สิงไงนี่
ค่าตั้งกล้องอยู่หั่นเพิ่นขึ้นรถไหม
เออ เออ อืมกล้าตั้งกล้องอยู่ก็เลยบ่ได้ไปถ่าย
เออ
FC เบิ่ง
โอ
อืม
นี่ตัวนี้แหละพี่น้อง
้
อืม
อืม
ครับ อืม
อืม
ไปบีบแต่รถอันเสียถมดิน
เออ
โอ้ เขาเจ้า
เสียถมดินก็นำมาซะ
เขาเจ้าเคยได้โชคนำอันเพิ่น
เออ
แม่
หลาย
แมวตัวนี้
นช่วยได้น้ำตัวเนี้ย
โอ้
อืม
ขึ้นรถพ่อสบายพี่น้อง FC
เออ
ขึ้นรถพ่อสวัย
แมวตัวนี้ขึ้นขึ้นบนถึงอ่าหลังคาเลยพี่น้อง
เออ เออ
แม่นจะไปนอน
ขึ้นหลังคาเลย
ไต่ง่อมๆขึ้นแต่ทางหน้าไปหาหลังคา
เรื่อยๆอยู่
อืม
อืม
ถ้าไม่เปิดกระจกไปไปบีบแต่ก็บ่จ้า
โอ๊ยย้านอยู่หั้นแหล้ว
โอ้
อืมย่างหาหมองบีบแต่ว่าเห็นขึ้นหลังคาเห็นกันหน้าว่าซั่นว่า
อ๋อมันตรงกันอยู่แล้วกับแนวทางของอ่าสร้างบันเพิ่น
แม่น
แม่น
ไปเรียก
นะคะ
ฮะ
ขึ้นรถ
เออ
เนาะแปดสี่
เออ 84
เออ
แปดสี่อยู่ที่นี่ก็สี่แปดเห็นบ่
เออแม่นอีหลีแหล้ว
เออ
เออ
อืม
อืม
โอ้
ไม่แน่ได้อพี่น้องเด้อ
อืมเพราะว่าขั้นดำมันสลับดิแปดหกสี่หนึ่งบ่ขึ้นเลย
ครับ เออ
บ่ขึ้นเด้
เออ
ข่อยก็มีแปดสี่อยู่แต่ว่ามันสลับกัน
เออ
โอ้มันบ่ตรง
เออ มันบ่
มันบ่ตรง
โอ
ตรง
อาจารย์สมัยจอดสุดท้ายหมู่พี่น้อง
้ อยู่ไกลๆกว่าหมู่
อาจารย์แลจอดทั้งหน้า
เออ
มาให้จอดที่สองแต่ว่าพ่อ
เออ
อืม
สมัยจอดสุดท้ายหมู่
เออ
อ่า
จอดแต่ว่า
ขึ้นเลย
ทะเบียนเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง
เออ
อืม ครับผม
รถสามคันทะเบียนกันแต่ว่าหางบ่ตรงบางอันนี่เพิ่นไปขึ้นขั้นสี่แปด
เออ
เออ
ขั้นที่ตรงๆเลย
แปดแม่น
โอ
โอ้
เอาจักใด
้
ครับ
กันถ้าช่างบันเพิ่นฝันดี
ครับ
มีเปลี่ยนแปลง
ครับผม
หรือว่าอาจจะบ่ฝันหรืออาจให้แล้วนี่
อืม
อืม
เออ
ก็ไม่แน่
เขาอืม
แม่นนี่ดูขั้นให้แล้วนี่ก็บ่ฝันเด้
นะ
เลขเนี่ย
ต้องต้องตามไว้
ครับผม
ว่าจะตามรอไว้พี่น้อง
ครับผม อืมครับ
อ่า
กลัวมีโชคมีหมาน้ำกันพี่น้อง
แม่น
อืม
นะ
อาโชคให้มาเจอกันเนาะ
เอาครับผมเนาะ
ครับผมอ่า
ขอบคุณขอบคุณสามบานครับพี่น้อง FC เนาะ
เอาครับ
ครับผม อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมเอาครับผมเนาะขอบคุณอ่าช่างบันเพิ่นที่ให้คลิปได้เพียงเด้อเนาะ
ค่ะ
อืม
อ่าใครอยากตามก็ตามได้เลยสำหรับช่างบันครับผมเนาะ
แมนแมนแมน มันบอกแค่ของคุณว่าแนวทางนะใครอยาก
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
มาจุดถูกขอโชคขอมัน